สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดโครงการส่งเสริมวิชาการเทศนาธรรมสามเณรธรรมาสทองมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามงานนี้ค่ะเนืองแน่นด้วยพุทธศาสนิกชนภิกษุสามเณรและพระเถรานุเถระที่ร่วมมาเป็นกรรมการในการคัดเลือกในครั้งนี้ค่ะจัดที่วัดพิชยญาติการามเขตคลองสานกรุงเทพมหานครค่ะ สมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามเป็นประธานสงฆ์เปิดการแสดงธรรมเทศนาเชิงประจักษ์ในโครงการส่งเสริมวิชาการเทศนาสามเณรธรรมาสทองเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยความร่วมมือระหว่างสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมทั้งนี้พระเถรานุเถระภิกษุสามเณรนายสดแดงเอียดที่ปรึกษาสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นายพนมสอนศิลป์รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในงานด้วยจัดขึ้นณอาคารพระชินวงศ์สภาวัดพิชยญาติการามเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร การแสดงธรรมเทศนาเชิงประจักษ์ในโครงการส่งเสริมวิชาการเทศนาสามเณรธรรมาสทองจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสร้างโอกาสในการเทศนาธรรมของสามเณรทั่วประเทศเป็นการกระตุ้นให้วัดหรือสำนักเรียนเกิดการพัฒนาศักยภาพของสามเณรต่อการเผยแผ่สืบต่อพุทธศาสนาและวิถีการแสดงพระธรรมเทศนาอย่างถูกต้องโดยในปีนี้มีสามเณรในระดับนักธรรมชั้นเอกหรือตั้งแต่เปรียญธรรมสามประโยคผ่านเข้าสู่รอบการตัดสินทั้งหมดสิบรูปโดยคัดจาก สองร้อยเจ็ดสิบสาม รูปที่เขียนบทความเทศนาให้เหลือ ห้าสิบ รูปก่อนเข้าสู่โครงการอบรมวิชาการเทศนาธรรมและคัดเหลือเพียง สิบ รูปเพื่อให้ทางคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกสามเณรเพียง สาม รูปเข้ารับรางวัล ทั้งนี้ทางคณะกรรมการทั้ง เจ็ด รูปล้วนมาจากพระเถระที่มีความรู้ความสามารถในวิชาการและการเทศนาเป็นผู้พิจารณามีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาด WBTVwatyannawa เป็นประธานกรรมการโดยสามเณรที่คัดเลือกให้ขึ้นสู่ธรรมาสน์ทองในครั้งนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง สามเณรขจรศักดิ์ดำสนวนวัดสุวรรณารามกรุงเทพมหานคร สอง สามเณรเขมราชสิริชนะวัดกลางสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ สาม สามเณรตะวันกันทศรวัดยวนวิทยาจังหวัดพะเยา สี่ สามเณรทรงศักดิ์ยอพระกินวัดเดิมจังหวัดนครราชสีมา ห้า สามเณรธงชัยชัยภักดีวัดคลองโพจังหวัดอุตรดิตถ์ หก สามเณรธีรพงษ์ล้อประโคนวัดโมลีโลกยารามกรุงเทพมหานคร เจ็ด สามเณรภานุวัฒน์ตาเปงวัดโมลีจังหวัดเชียงใหม่ แปด สามเณรสุทธิชัยอุปวันดีวัดโสธรวรารามจังหวัดฉะเชิงเทรา เก้า สามเณรอดิศักดิ์พานนท์วัดศรีบุญเรืองจังหวัดเลย สิบ สามเณรอรรถกรสุดคิดวัดพระนครจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยสามเณรรูปแรกที่ขึ้นสู่ธรรมาสน์ด้วยวิธีการจับสลากก็คือสามเณรทรงศักดิ์ยอพระกิน
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
วัดเดิมจังหวัดนครราชสีมา
อยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตา คือมีอุบัติขึ้นในเบื้องต้น ดำรงอยู่ในท่ามกลาง และก็แตกสลายไปในที่สุด กล่าวได้ว่า ทุกคนมีสภาวะธรรมเป็นธรรมประจำสังขาร ขึ้นชื่อว่าสังขารย่อมมีอนิจจัง คือความเป็นทุกข์ อนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน